ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกกับฟาร์มของอ้ายอุ้ยนะครับ อยู่กับแกะสามตัวคือเก่าครับ มื้อนี้ผมมีแกะตัวผู้สิขาย ผมสิขาย 5,000 เนาะครับ แกะตัวผู้ ตัวทางนอกนะครับ เนี่ย มันอยู่คอกเดียวกัน ผมย้านเป็นเลือดชิดเนาะ ผมก็เลยบ่อยากให้มันผสมพันธุ์กัน ผมเลยสิขายตัวนี้ แล้วก็สิซื้อตัวผู้มาใหม่ หรือบ่ซั้นผู้ใดมีแกะสีขาวคือกันเนาะครับ ก็เอามาเปลี่ยนกันได้ครับ อยู่บ้านห้วยหว้า ตำบลโนนฆ้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นครับ เบอร์โทร 094 664 3095 ครับ 094 664 3095 นี่ครับ ตัวคอน้ำตาล งามครับ แต่ว่ามันเป็นคอกเดียวกัน ผมเลยสิอยากได้ตัวผู้คอกอื่นมาผสมพันธุ์นะครับ ติดต่อมาได้ครับ มาเบิ่งได้ เอารถมาใส่เลยตัวนี้ ถ้าซื้อก็ขาย 5,000 ถ้าบ่ซื้อก็เอาตัวผู้มาเปลี่ยนกันครับ นี่ครับ งามๆ แกะงามๆ